บนนะครับ จากนั้นกด stream ได้เลย ผมจะกด start streaming ปึ๊บ นี่ แล้วมันก็จะดูตรงนี้นะครับ แนะนำว่าให้ใช้ Wi-Fi แรงๆนะ หรือว่าเสียบสายแลนนะ นี่เห็นไหมตอนนี้มันเริ่ม broadcast แล้ว เราดูที่ bitrate ตรงนี้นะครับ ดูก่อนนะว่ามัน drop frame ไหมดูก่อนนะ โอเคนะท่านผู้ชมนะ ตอนนี้ก็เราจะทำการยิง stream กันนะ ตอนนี้นะครับเราจะทำการส่งสัญญาณ stream กันเลยนะท่านผู้ชมนะ อ่า เราก็ไปกดตรงนี้นะครับคำว่า start streaming นะครับ กดได้เลยปึ๊บนะฮะ แล้วมันก็จะมีช่องบอกตรงนี้อยู่ด้านล่างนะครับท่านผู้ชมนะ โอเคนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเราจะลองทดสอบยิงสัญญาณสตรีมมิ่งให้ดูเลยนะท่านผู้ชม อ่า อันนี้เราก็เอ่อจะลองยิงดูก่อนนะครับ ให้ดูเลยนะ กด start streaming ได้เลยปึ๊บนะฮะ นี่นะครับ มันก็จะมีอ่าไฟขึ้นมาตรงนี้นะครับเป็น
ขึ้นแล้วอ้วนลองเข้าไปดู YouTube ดิ
อ่าการถ่ายทอดสดสัญญาณขึ้นมานะครับ ถ้าเป็นสีเขียวนี่คือว่าดีนะนี่แต่มันจะขึ้นสีเขียวนี่คือว่าดี แนะนำว่าให้ต่อสายแลนไว้ด้วยนะครับ เวลาสตรีมมิ่งนะครับ เออ stream ทำอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่า อันนี้พี่ก็กำลัง stream อยู่เนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่เห็นไหม ปึ๊บแล้วเราก็เข้าไปดูในนี้นะครับ นี่เห็นไหมตอนนี้มันกำลังส่งสัญญาณ stream นี่มาแล้วนะครับ อันนี้คือถ่ายทอดสดแล้วนะ สมมติว่าเรากำลังเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ยก็สามารถที่จะดูได้เลยนะท่านผู้ชม อ่า เห็นไหม ดูนะ ตรงนี้ก็เสียงออกอะไรออกเรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะ
stream อยู่แล้วไง
ชัดเจนไหม
อ่า เดี๋ยวเราจะ
เจนแต่เราใช้กล้องเนี่ย
มานี่ละกันนะท่านผู้ชมนะสำหรับวิธีการสตรีมมิ่งนะครับ อ่า เราก็กดอ่า stop ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ stop streaming ตรงนี้ แล้วก็หยุด หยุด stream นะท่านผู้ชมนะในนี้ก็เป็นการ stream เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับท่านผู้ชม